One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โขสุขคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วช่วงเมาม้อยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้ามีเรื่องราวนู่นนี่นั่นมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ อากาศวันนี้ช่วงเช้าก็สิบสององศากว่าๆช่วงบ่ายเต็มที่ก็ไม่เกิน สิบหก สิบเจ็ด องศานะคะเที่ยวสลัวเสลียเลยละวันนี้นะ มืดฟ้ามัวฝนข้างนอกค่ะ เมืองนอกเมืองนาจะออกไปไหนก็ต้องดูแอปดินฟ้าอากาศก่อนนะคะช่วงนี้อากาศเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะคะไม่ อากาศไม่ได้คงที่เหมือนทางบ้านเราทางเมืองไทยเนาะค่ะก็เลยทำให้โตโต้เป็นหวัดเรื่อยนะคะ สองวันก่อนก็ไปปั่นจักรยานรอบเมืองไปชมทุ่งชมอะไรกันรอบรอบๆนอกเมืองนะคะ ปกติทุกวันหลังอาหารเย็นก็จะเดินกันรอบเมืองนะคะพาแฟนเดินออกกำลังกายหน่อยนึงนะคะแทบทุกวันจะฝนจะลมจะหนาวจะหิมะก็ เดินกันพอได้ออกกำลังกายนะคะ เอาว่ากันไปนะคะกับดินฟ้าอากาศ น้ำขิงมะนาวร้อนหน่อยหนึ่งแต่ละเช้านะคะโตโต้ก็จะดองไอ้ มะนาวน้ำผึ้งไว้เป็นโหลนะคะหมดเมื่อไหร่ก็จะดองเพิ่มเมื่อนั้นนะคะหยิบออกมาชิ้นสองชิ้นใส่แก้วแล้วก็หั่น ขิงชิ้นสองชิ้นมากันแล้วก็เทน้ำร้อนลงนะคะ เอาอย่าใจคนจนนะคะเมื่อวานก็ไปตัดผมใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่หน่อยนึงนะคะ ใช้ไรไม่ใช้ไรก็ตามสังขารเนาะค่ะความแก่นั้นได้มาฟรีความดีต้องทำเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาว่ากันไปนะคะ กับสังขารไม่คงที่ความดีหลักคงทนเนาะค่ะเมื่อวานก็พาไปเดินชมสุสานนะคะสุสานเก่าแก่ใจกลางเมืองนี่แหละค่ะตอนนี้เขาก็ทำเป็นสวนสาธารณะนั่นแหละค่ะปล่อยให้คนพาหมาพาอะไรไปเดินขี้เดินเยี่ยวเฉยๆนะครับก็หลังบ้านนี่แหละค่ะ เห็นอะไรผ่านอะไรตรงไหนช่วงนี้ต้นมงต้นไม้ดอกไม้อะไรสวยๆก็จะสลับปรับเปลี่ยนให้ได้เห็นผสมผสานกันไปนะคะสำหรับในช่องของโตโต้เองก็ก็จะไม่มีเฉพาะมานั่งคุยในบ้านนะคะแต่ถ้าดินฟ้าอากาศไม่ดีก็จะได้เห็นในบ้านเหมือนเดิมล่ะค่ะ ไหนๆก็เปิดประเด็นเรื่องแฟนแล้วนะคะกับแฟนโตโต้เองนะคะกับสามีนี่ค่ะเมื่อวานก็เลยนั่งคุยกันเป็นจริงเป็นจังหน่อยนึงว่า เป็นลักษณะไหนตอนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับแฟนเก่าเขาก็เป็นแบบไหนกัน แต่ก่อนไม่เคยได้คุยได้ถามนะคะแต่โตโต้ก็รู้ว่าแฟนมีแฟนเก่ามาก่อนนะคะเคยอยู่กันมาแปดปีมาก่อน เราก็ไม่อยากจะรู้มากนะคะตรงนั้นเพราะเรามีความสุขกับปัจจุบันความสุขที่เราได้อยู่กับเขาอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ซักไซไร่เรียงแต่เมื่อวานก็เลย นั่งคุยกันด้วยเหตุผลเพราะว่าแฟนโตโต้เนี่ยจะไปขึ้นเสียงไปเสียงดังใส่เขาไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่คนประเภทนั้นนะคะเขาชอบค่อยคุยค่อยมีเหตุผลเป็นหลักเป็นการนี่คือ สำหรับนิสัยของแฟนเราจริงๆนะคะ ก็เลยถามว่าเป็นยังไงตอนที่เธอใช้ชีวิตอยู่กับเขาแกบอกว่ามันก็ดีแต่ปีสุดท้าย ระยะสุดท้าย สามสี่ เดือนสุดท้ายแกก็จับได้ว่าแฟนเก่าแกไป มีแฟนแอบมีแฟนใหม่อะไรใหม่เขาก็จะพร้อมที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันพอดีเขา แฟนเก่าแกก็ทำงานบริษัททำงานโรงงานเที่ยวออกตรงนู้นตีออกตรงนี้ตีไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็อยู่ด้วยกันช่วงระยะสุดท้ายแกก็บอกว่าแกก็เสียใจมาก แฟนเขาก็มานั่งคุยกันดีๆนี่แหละค่ะก่อนจะเลิกแกก็เสียใจอยู่นานพอสมควรที่แกไม่ค่อยพูดให้โตโต้ฟังนะคะ เขาก็อยากจะเก็บไว้ในใจนะคะบางอย่างเขาก็อยากจะลืมเหมือนเราเองก็เคยมีอดีตเคยมีอดีตกับคนทงคนไทยถ้าแฟนไม่เคยถามโตโต้ก็ไม่เคยเล่าให้แกฟังเลยนะคะว่าโตโต้เคยมีแฟนคนไทยมาก่อนสมัยนู้นเคยเสียใจเคยร้องห่มร้องไห้จนจะกระโดดตึกฆ่าตัวตรงตัวตายนู่นนะคะถ้าใครอยากดูดูคลิปที่ผ่านมานะคะเรื่องโตโต้พูดถึงแฟนคนไทยนะคะเสียใจ กับแฟนคนไทยจนจะฆ่าตัวตายก็มีนะคะในคลิปที่ผ่านมาก็ดูได้นะคะโตโต้ถ่ายทอดออกมาให้เห็นหมดตอนนั้นความเสียใจของเราจริงๆค่ะ แฟนก็อยากจะไปมีเมียมีลูกนะคะตอนที่อยู่กับแฟนคนไทยวิ่งไล่กันโอ้ยจนจะตบจะตีกันเป็นเรื่องราวเป็น ยิ่งกว่าหนังกว่าละครมันแต่มันก็คือเรื่องจริงนะคะแต่สำหรับแฟนเก่าของแฟนเขาก็บอกว่าเขาเลิกลากันด้วยดีนะคะก็บอกกล่าวกันไปอะไรไปเขาพร้อมที่จะไปใช้ชีวิตใหม่ก็ปล่อยเขาไปเพราะว่าแกก็อายุมากกว่าแฟนเก่าแกตั้งสิบปีนะคะแกก็กว่าสิบอันนี้ก็กว่ายี่สิบได้เอา แต่แกก็สัญญากับเราอยู่หรอกค่ะเมื่อวานก็บอกว่า แกก็อายุมากแล้วจะเกษียณงานอยู่แค่เหลืออีกแค่สองเดือนทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคแล้วเราก็จะได้ไปเมืองไทยไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนด้วยกันแล้วเธอก็อย่าคิดมากฉันก็สัญญาว่า ไม่มีอะไรมากไปกว่าคำว่าเพื่อน ส่วนที่ฉันติดต่อพาหาหมอพาหาโรงพยาบาลพาหาศูนย์เขาอยากจะไปบำบัดไปอะไรนี่ฉันก็ช่วยในฐานะที่ คนเคยรู้จักกันอะไรอย่างนี้นะคะแต่การทักทายกันของฝรั่งจะแฟนเก่าแฟนใหม่จะทักทายพี่น้องเขาก็ต้องกอดกันหอมกัน แต่ตรงนั้นโตโต้ก็เคยเห็นครั้งหนึ่งสมัยที่เขามาดื่มกาแฟระเบียงบ้านด้วยนู่นแหละค่ะ ตั้งแต่แฟนเก่าเขามาครั้งเดียวนู่นแหละค่ะก็เห็นเขาทักทายกันอะไรกันตอนนั้นมันก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะว่าเขามานี่เขาอยู่ต่อหน้าเรามันก็ เขาก็คุยจับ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 อะไรของเขาไปนะคะไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องแบบนี้นะคะแต่นี้หายไปตั้งนานแล้วก็กลับมาโผล่อีกรอบหนึ่งว่าตัวเองไม่สบายอะไรแบบนี้ แต่การที่โตโต้ไปวิ่งตามสามีไปจับผิดกันไปห้ามนู่นข้ามนี่ขึ้นเสียงใส่เขาเขาไม่ชอบอยู่แล้วลักษณะนี้นะคะแต่ถ้าเขาจะไปหากันแอบไปหากันช่วงที่แกไปทำงานอยู่นี่ หรือว่าเลิกงานแล้วหรือว่าเขาลางานไปชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ไม่เห็นเพราะว่าแฟนโตโต้เองก็ทำงาน ไม่ใช่ทำอยู่ในเมืองนี้นะคะทำอีกเมืองหนึ่งก็ไกลกันไปราวยี่สิบกิโลเมตรได้นะคะสำหรับตรงนั้นเราก็ขอไม่รับรู้แต่เรื่องคิดมันก็คิดนะคะสมองคนมันก็ห้ามไม่ได้จิตใจคนเราเคยอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันพอมันมีเรื่องแบบนี้มามันก็อดคิดไม่ได้นะคะปีสุดท้ายแกก็บอกว่าเสียใจมากกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นบทเรียนก็เป็นความทรงจำที่ คนที่เคยเจ็บปวดแล้วอะไรแล้วแกว่าถ้าจะกลับไปเจ็บปวดอีก ก็เหมือน เหมือนเรานะคะพูดก็พูดเถอะเนาะเอาย้อนใส่ตัวเองแล้วกันไม่ต้องย้อนใส่คนอื่นตอนนี้ก็อาจจะ เป็นกรรมสนองเวรเวรสนองกรรมสำหรับเราหรือเปล่าเพราะว่าแต่ก่อน ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยเราที่เราผ่านมานะคะ แฟนเก่าสามีเก่าที่ได้ดูแลกันล้มจนล้มหายตายจากพ่อใหญ่เก่าของโตโต้นี่ค่ะแฟนโตโต้ก็ดูแลนะครับ ปีสุดท้ายเดือนสุดท้ายก่อนพ่อใหญ่จะเสียนะช่วงหนึ่งที่โตโต้ไม่ค่อยสบาย โตโต้ก็ให้แฟนนะครับเพราะว่าศูนย์คนแก่บ้านพักคนแก่อยู่ด้านหลังนี่ค่ะ ให้แฟนคนปัจจุบันของเรานี่แหละไปดูแลพ่อใหญ่ แกก็ไปเข็นรถพ่อใหญ่นะคะเข็นออกไปข้างนอกเข็นไปดูดอกมงดอกไม้เข็นกันรอบอยู่นู่นนะคะ บางครั้งเราก็เคยเห็นนะคะเวลาไปเมืองเหมือนกันนะคะช่วงหนึ่งนะคะ เวลาโตโต้เหนื่อยจากเข็นพ่อใหญ่แกโตโต้ก็ให้แฟน แฟนนี่แหละค่ะ พ่อใหญ่เก่าก็เคยอยู่กันมาเจ็ดปีเหมือนกันนะคะนี้แฟนคนนี้ก็เลขเจ็ดเข้ามาเหมือนกันค่ะ แกก็เข็นพ่อใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะดูร้านเสื้อผ้าดูห้างดูอะไรนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่ปี ท้ายๆมาก็เดินไม่ได้นะคะ ก็ได้เข็นรถเข็นเราก็เห็นภาพแบบนั้นเราก็ยิ้มเหมือนกันนะคะเราก็ยิ้มเห็นเขาดูแลกันก็ภาษาเดียวกันด้วยเนาะแล้วแฟนโตโต้เองแกก็เป็นคนมีความรู้แล้วก็พ่อใหญ่เก่าแกก็เป็นครูนะคะเป็นครูสอนวิทยาลัยกระสงเกษียณเขาก็ คุยกันรู้เรื่องดีนะคะเวลาไปเข็นกันเสร็จก็ไปนั่งคาฟุ้งคาเฟ่ ดื่มด้วยกันดื่มกาแฟกาแฟคุยกันถูกคอมากกว่าเราอีกด้วยซ้ำนะคะในบางครั้งนะที่เรามองนะคะ นั่นก็คือถ้ามันตกลงกันแบบนั้นดูแลกันแบบนั้นก็ได้ก็ดีนะคะแต่คนนี้มันก็มาคนละสไตล์ทีนี้เขาไม่ป่วยเขาไม่สบายเขาไม่มีใครแฟนก็อ้างแค่ว่า ให้ได้แค่คำว่าเพื่อนมากไปกว่านั้นก็ไม่ได้ถ้าจะมากเกินไปก็เกรงใจโตโต้เขาด้วยแฟนโตโต้ก็บอกว่าเขาก็พูดประมาณนี้กับแฟนเขาเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ถ้าเรากระโตกกระเตกมาก แฟนของเราเองมันเขาก็อาจจะมีความลับกับเราแต่ตอนนี้เราพยายาม เข้าใจเขาไม่ใช้อารมณ์ใช้เหตุผลเขาก็มีอะไรเขาก็จะทยอยคุยกับเรามันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะคะการที่จะให้วิ่งไปตามไล่จับกันวิ่งส่องวิ่งอะไรมันมันเหนื่อยเนาะค่ะ เราก็อายุปูนนี้เข้ามาแล้วนะคะ เอาว่ากันไปนะครับ นู่นแหละค่ะเดือนสิงหาโตโต้กับแฟนถึงจะไปเมืองไทยถ้าไปเมืองไทยนู่นแหละค่ะถึงจะได้ดูแลสุขภาพตัวเองไปนวดไปสปาไปดูแลนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปไปเสริม เสริมจบกันน้อยหนึ่งนะคะให้มันดูดีมีสกุลขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็ตามวัยตามสังขารเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าคุยกันจบนี้โตโต้ก็จะมีคลิปให้ดูนะคะสองวันก่อนนี่ก็ไปเดินในเมืองนี่แหละครับโบสถ์ใหญ่ใจกลางเมืองนี่นานๆเขาเปิดให้คนเข้าชมทีนึงก็ได้เห็นความงามของโบสถ์หน่อยหนึ่งนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเวลาไม่สบายใจก็เข้าวัดเข้าวานะคะทำบุญสุนทานไหว้พระสวดมนต์ก็จิตใจดีขึ้นแต่เราอยู่แดนไกลแบบนี้มีโบสถ์อยู่กลางเมืองเราเข้าไปบางครั้งโตโต้ก็ไปไหว้พระแม่มาเรียไปเดินดูสถาปัตยกรรมเก่าๆนะคะก็พอได้โล่งใจขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะเราก็หา อะไรนะคะหาทางออกให้ตัวเองนะคะพยายามทำใจดีๆคิดไปในทางที่ดี เราก็ทำดีที่สุดนะคะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปปรับอะไรอีกแล้วคิดว่านะคะบทพิสูจน์หลายสิ่งและหลายอย่างกว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะได้ มาจดทะเบียนสมรสกว่าโตโต้จะได้สัญชาติเนเธอร์แลนด์กว่าจะได้แต่งงานกันอะไรกันมันก็เป็นหลากหลายเรื่องราวมาพิสูจน์กันมานาน แล้วนะคะแต่จะมานู่นนี่นั่น ถ้าไม่มีอะไร เรื่องบ้าๆเข้ามาอีก ก็คงจะ ไปแบบนี้แหละค่ะดูแลกันไปไปแบบเรื่อยๆแบบเข้าใจกันนี่แหละค่ะ บางท่านก็นะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจดีๆคอมเมนต์ต่างๆที่ส่งเข้ามาโตโต้ก็อ่านทุกคอมเมนต์ละค่ะอันไหนพอปรับใช้ได้ก็ปรับใช้นะคะการที่บอกว่าให้เลิกลากันทันทีนู่นนี่นั่นก็มันยังไม่ถึงจังหวะนั้นนะคะที่จะต้องใช้อารมณ์หุนหันพลันแล่นขนาดนั้นเราก็นึกถึงตอนที่เรารักเราเข้าใจกันตอนที่เราเริ่มจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วกันเนาะค่ะมันถึงจะได้ไม่มีปัญหามากเราก็ทำดีที่สุดในทางที่เราทำได้เนาะค่ะยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวจะพาชมโบสถ์หน่อยหนึ่งนะคะเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆค่ะสำหรับช่องของโตโต้ก็จะผสมผสานข้างนอกบ้างตรงนู้นตรงนี้บ้างดอกมงดอกไม้วิวทิวทัศน์ข้างนอกผสมกันบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังดีนะคะวิวทิวทัศน์เมืองนอกเมืองนากำลังสวยงามนะคะจะได้เห็นกันไปเรื่อยๆค่ะตามไปชมโบสถ์ด้วยกันเลยค่ะจนจบคลิปเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed?
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid.